วันนี้เรากับเพื่อนมีนัดมอบหมายที่จะไปทำงานที่บ้านเพื่อนคนหนึ่ง ซึ่งวันนี้เราก็มีแผนว่าเราต้องการที่จะไปสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้าน แล้วก็ความเป็นอยู่ของประชาชนของหมู่บ้านหนองโจด ตำบลลำมูล อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา
สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอบถามความเป็นมาของบ้านหนองโจด ตำบลลำมูล อำเภอโนนสูง จังหวัดนครราชสีมา วันนี้ผมมีแขกรับเชิญเป็นท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองโจดนะครับ สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอบถามประวัติความเป็นมาของชุมชนนะครับ ว่าเป็นมายังไงบ้างครับ
สำหรับความเป็นมาของบ้านหนองโจดนะครับเดิมทีก็เป็นชุมชนเล็กๆนะครับอพยพมาจาก บ้านภูหลางเนาะ แล้วก็มาอยู่ตามหัวไร่ปลายนา ยังอยู่สี่ห้าหลังนะครับ คือนาใครก็มาอยู่จับจองเอานะครับตอนนั้นยังเป็นพื้นที่ ที่ค่อนข้างจะเป็นป่านะครับแล้วก็ย้ายมาตั้งเป็น หมู่บ้านนะครับ แล้วก็มีการดำเนินการมาเรื่อยๆนะครับ มีผู้ใหญ่คนแรกก็คือนาย นายเจ๊กไทยกลางนะครับเป็นผู้ใหญ่คนแรก แล้วก็นายคงสืบกลางนะครับต่อขึ้นมา แล้วก็มาถึงนายฉุยนะครับ ยุทธทองหลางซึ่งเป็น ตาของไอ้ แล้วก็มานายจรัส แล้วก็นายละมุนนะครับแล้วก็มีกำนันคนแรก ของกำนันตำบลละมูลนะครับเดิมทีนั้น ไม่ใช่ตำบลละมูลนะครับเดิมทีเป็นตำบลตะโนดหมู่ที่ห้าตำบลตะโนดแล้วก็แยกมาเมื่อปี พุทธศักราชสองพันห้าร้อยสามสิบห้า สามสิบหกประมาณนั้นนะครับ โดยมีกำนันคนแรกเป็นกำนันสุวรรณชุกโทนะครับแล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหนองโจดด้วยนะครับเป็นคนเดียวกัน ย้ายมาแล้วก็มาตั้งเป็นตำบลแยกมาจากตำบลตะโนดส่วนหนึ่งหมู่หกหมู่เจ็ดนะครับแล้วก็ หมู่หนึ่งสองสามสี่ห้าแยกมาจากตำบลบิงนะครับมาตั้งเป็นตำบลลำมูลนะครับมีเจ็ดหมู่บ้านเหมือนกันแล้วก็หมู่ หนองโจดก็เป็นหมู่ที่ หก จนถึงปัจจุบันนี้มีผู้ใหญ่ดำเนินงานมาหกคนแล้วผมรวมถึงผมเป็นคนที่เจ็ดนะครับ มีประชากรทั้งหมดประมาณ เก้าร้อยหกสิบเอ็ดคนนะครับเป็นชาย สี่ร้อยหกสิบสอง แล้วก็หญิงนั้น สี่ร้อยเก้าสิบเก้า คนนะครับ มีความเป็นมาของชาวบ้านนะครับส่วนอาชีพเนาะอาชีพ ส่วนใหญ่นะครับร้อยละเก้าสิบเก้าเป็น ทำไร่ทำนานะครับทำนาเกษตรกร แล้วก็ยังมีบางส่วนที่ไป รับจ้าง ในเขตอุตสาหกรรม
ครับผม ครับคำถามที่สองนะครับ ลักษณะของชุมชนเป็นอย่างไรบ้างครับ
ลักษณะเป็นที่ลุ่มติดแม่น้ำติดแม่น้ำมูล โดยเรานั้นมีแม่น้ำมูลสายหลักและเรา ตั้งหมู่บ้านในแม่น้ำนะครับเพราะว่า เชื่อกันว่าน้ำเป็นหัวใจสำคัญตั้งเป็นหมู่บ้าน หนองโจดนะครับแล้วก็เดิมทีนั้นก็เป็น ตามที่ความเชื่อกันมามันเป็นกลางหมู่บ้านเรื่องเป็น น้ำ เยอะรอบๆนะครับ แต่ก่อนนั้นจะมีเสือมีสัตว์น้ำมาเล่นมากินมาใช้นะครับ แล้วก็ชื่อว่าบ้านหนองโจดครับ จนถึงปัจจุบันนี้
ครับ ครับคำถามที่สิบที่สามนะครับ อาณาเขตในชุมชนติดที่อยู่บ้านไหนบ้างครับ
ติดทั้งในส่วนหมู่ที่เจ็ดตำบลละมูลนะครับ หมู่ที่ห้าตำบลละมูลนะครับ และฝั่งทางทิศใต้ นะครับจะจบ ในส่วนของ อำเภอเฉลิมพระเกียรติและก็อำเภอจักราชครับทั้งสองอำเภอ ส่วนทางด้านทิศเหนือนะครับก็จะติดหมู่ห้าหมู่หก หมู่เจ็ดของตำบลตะโหมดอำเภอโนนสูงครับ
ครับ วันนี้กับผมขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่บ้านบ้านหนองจดมากนะครับ ขอบคุณครับ
ครับผม
หลังจากสัมภาษณ์ผู้ใหญ่บ้านเสร็จเราก็เลยจะไปสัมภาษณ์ประชาชนในหมู่บ้านในการใช้วิถีชีวิตของพวกเขา
โอ้ยแต่นานแล้วแต่ก่อนเป็นบ้านทองหลางแยกตัวอะไรมาอะไร
ก็จะเป็นหกสิบหกสิบหกเหรอ ยายโตคือยายคนใหญ่
โอ้ย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวจะตัดเอาตัดเอา
เดี๋ยวได้หลายเทคแน่
แบบ การเป็นอยู่ชีวิตการเป็นอยู่เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ มีก็ก็สุข
สบาย
สบายดีมีความสุขดีอยู่ไม่ต้องไปวุ่นวายเหมือนกับคนในเมืองใช่ไหม
อะไร ครับ
อยู่ดีกินดี
ครับ แล้วคุณคุณย่าอายุเท่าไหร่ครับ
หกสิบหกเลยจ้ะ
คุณยายล่ะครับ
อันนี้เก้า
ครับคุณยาย
แปดสิบเก้า
อ๋อครับ
รอยยิ้มทุกรอยยิ้มทำให้เรามีความสุขได้เสมอ พวกผมวิศวะเครื่องจักรกลเกษตรอัจฉริยะกลุ่มที่สอง ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ